ผู้ชมนะครับที่ติดตามนะฮะมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับทางช่องทางไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook นะครับรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีหรือทางช่องทาง YouTube Channel นี้ก็แล้วแต่นะครับวันนี้ผมนะฮะรู้สึกตื่นเต้นนะครับแล้วก็นะภูมิใจที่จะนำเสนอรถคันนี้เป็นอย่างมากนะครับสำหรับ Ford Ranger Wildtrak นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งก็ต้องบอกว่าหน้าตาดูรูปร่างก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับหลายคนคงจะเห็นแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยเอา Ford Everest นะครับที่แปลงหน้าเหมือนกันนะครับตกแต่งเป็นชุด body kit ของ F หนึ่งห้าศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมได้ตัว Wildtrak นะครับมาทำเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ หล่อๆแบบนี้ยกสูงแบบนี้ช่วงล่างมีอะไรกันบ้างมูลค่าเท่าไหร่แล้วยกสูงแบบนี้จะเป็นยังไง feeling ในการขับขี่เป็นยังไงวันนี้ตอบทุกคำถาม แต่ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตนิดนึงนะครับส่วนตัวผมเองอาจจะแนะนำข้อมูลต่างๆได้ไม่ครบถ้วนนะครับแล้วก็แนะนำวิธีการขับขี่ที่เป็น feeling ต่างๆได้ไม่ดีเท่าคนที่ต้องบอกว่าเป็นกูรูทางด้านออฟโรดเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้ผมขอเรียนเชิญนะครับสวัสดีครับคุณมงคลครับ
สวัสดีครับผู้จัดการต่อครับ
นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตมอบไมค์นะ ขออนุญาตมอบไมค์ให้คุณมงคลนะครับวันนี้นะต้องบอกว่าใครที่ รอติดตามอยู่นะครับนานๆทีนะคุณมงคลมีโอกาสได้มานะครับแนะนำนะครับรถยนต์สักคันหนึ่งก็ต้องพิเศษอย่างนี้แหละครับนะครับก็ขออนุญาตนะครับพี่นายครับขออนุญาตให้พี่นายแนะนำหน่อยรถคันนี้เป็นยังไงบ้างอย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าเป็น Ford Ranger Wildtrak ซึ่งคงไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ถ้า Wildtrak ธรรมดานะฮะเป็นยังไงบ้างครับพี่นายคันนี้
ครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นรถรุ่นพิเศษ
ครับ
รุ่นพิเศษที่กำลังได้รับความนิยมมากเลยนะฮะตัวนี้คือ
ฮะ
Ford ที่ตกแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
ครับ
นะครับเรามีคันหนึ่งนะก่อนหน้านี้ประมาณสักช่วงน้ำท่วมนะประมาณสัก
อ๋อ
สามสี่ เดือนก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
นะรถคันนั้นก็เป็นรถคันที่ขับดีมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสได้มีคันนี้เข้ามาอีกคันหนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยไปทดสอบแล้วจริงๆเมื่อวานทดสอบแล้วนะแต่วันนี้อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ทราบ
ครับ ครับ
ว่ามันพิเศษมันดียังไงนะครับเพราะในความคิดส่วนตัวผมนะ
อ่าครับ ครับ
รถที่ล้อใหญ่ๆหน้ากว้างๆยางแก้มเตี้ยๆเนี่ยมันขับไม่ดี
ครับ
นี่คือความคิดที่เราเราเคย
<laughs> ครับ เราเห็นภาพนี้มาตลอด
เราเคยขับแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับแต่คันนี้ผมบอกเลยว่า
อ่าครับ
พิเศษจริงๆ
ครับ
สุดจริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยลองอยากจะเป็นเจ้าของจริงๆอยากให้มาลองขับนะ
ครับ อ่า
อยากให้มาลองขับว่า Ford Ranger นะครับที่ขายดีนะ Ford Wildtrak
ครับ
หรือ Ford Raptor ที่ขายดีเนี่ยนะฮะด้วยตัวรถเองคุณสมบัติเขาก็ดีอยู่แล้วแต่แต่งมาอย่างเงี้ยแต่งอย่างเงี้ยแต่งที่เห็นเนี่ย
ครับ อ่า อ่า
นะครับ
<laughs>
<laughs> แต่งที่เห็นอย่างเงี้ยมันจะขับดีไหม
ครับ อ่า
นะครับแต่ว่าผมจะอธิบายเรื่องเอ่อการตกแต่งให้ฟังก่อนแล้วกัน
อ่ะเอาของแต่งกันก่อน
นะครับ นะครับของแต่งก่อนว่าเขาแต่งแต่งอะไรมาบ้าง
ครับ
มูลค่าเท่าไหร่
ครับ
นะผมบอกเลยว่ารวมๆนี้อยู่หกแสน
หกแสนนะครับท่านผู้ชม
บางคนอาจจะงงรถใหม่คุยกันต่อแจ้งราคาหรือยัง
ยังไม่ได้แจ้งฮะบอกเกือบล้านแต่ยังไม่ได้แจ้งราคา
จ้า รถใหม่ เก้าแส แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
อ่ะตีไว้กลมๆ
ไอ้นี่เกียร์ธรรมดานะสองพันสอง
ครับ
Wildtrak
ครับ
เกียร์ธรรมดา ถ้าเกียร์ออโต้มันล้านสามหมื่น
ประมาณนั้นครับ
นี่คือ สองพันสอง แล้วคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาขับสองล้อนะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องเรียน ทุกท่านให้ทราบก่อนว่าสเปครถคืออะไรแต่งอะไรมาบ้างอย่างแรกเลย
ครับ น่าสเปครถเดิมๆอ่า ครับ
เขาเรียกชุด body kit
อ่า
นะครับ ชุด body kit ก็คือฝากระโปรง
อ๋อ
บังโคลนหน้า
ครับ
ไฟหน้ากันชนหน้ากระจังหน้า
อืม
กระจังหน้าปกติเอง Ford ก็เน้นความบึกบึนอยู่แล้วมาตัวนี้
ครับ
เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยนะสูงเกือบศอกนะ
ประมาณศอก <laughs> ครับ
เพราะกระจังหน้าใหญ่มีไฟ
ไป
ข้างหน้าด้วย
อ่า
นะครับ แล้วมีไฟไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะ หล่อเข้มเลยนะครับ ฐานล้อนะฮะ ปกติเราเห็นกระบะรุ่นใหม่ๆที่ กว้างอยู่แล้วใหญ่กว่าแล้ว
ครับ
มาเจอรุ่นนี้ลองดูนะฮะเนี่ย body เก่าเขานะฮะ ลองเพียวดูนะ body เก่าเขาอยู่ประมาณนี้ ไอ้นี่โผล่ขึ้นมาอีกนะครับ
อืม
โผล่ไม่พอล้อด้วย
รอโผล่อีก
ล้อก็ออฟเซ็ตโผล่ขึ้นมาอีก
ครับ
นะครับล้อใหญ่ขึ้นไปอีกนะฮะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจะขับดีไหม
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายท่านกังวลใจเพราะเคยขับรถล้อใหญ่แล้วโอ้โห
อ่า ครับ
ดึงซ้ายดึงขวาบ้าง
อืม
ขับรถแล้วต้อง พะวงกับพวงมาลัยตลอดเวลา
ครับ
นะครับแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าทำมาแล้วไปลองขับมาแล้วนะขับ feeling เหมือนรถ standard
เอา
ไม่น่าเชื่อนะฮะเขาทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดู
<laughs> ครับ
อย่างแรกเลยชุดที่ผมเรียนเบื้องต้นคือชุด body kit นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดใบราคาก่อนแต่เอาไปเป๊ะให้เลยว่าราคามันเท่าไหร่นะฮะ
อืม อ่า
body kit พร้อมฝากระโปรงหน้าเป็นไฟเบอร์นะฮะของเชลบี้
ครับ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยบาท
โอ้โห
นะครับ
สองแสนมีทอน
สองแสนมีทอนสามพันเจ็ด
สามพันกว่าบาท
นะครับพูดง่ายตีกลมซะว่าชุดนี้นะฮะสองแสนบาท
ได้อะไรบ้างครับตัวนี้สองแสน
สองแสนบาทอะไรฝากระโปรงหน้ากระจังหน้ากันชน
ไฟ
โป่งหน้าโป่งหลังไฟ
อ๋อ
นะครับได้แค่นี้แหละ
โปงหลังอ๋อครับ
ได้แค่นี้แหละนะครับได้แค่นี้บอกอุ้ยทำไมแพงอย่างสองแสน
<laughs>
สองแสนเนี่ยคันนี้รอสามเดือน
ครับ
แต่ตอนนี้มีกำหนดนะครับ
ไม่ <laughs> รู้จะได้ตอนไหน
เพราะรุ่นนี้หนึ่งขายดีมากแล้วในอเมริกาไม่มีของด้วยนะต้องขอบคุณค่าย
ครับ ครับ
loftmodify นะเขาทำดีมากนะครับไอ้นี่
ครับ
body ก่อนอย่างแรกนะนอกเหนือจากตัวนี้แล้วเดี๋ยวพาดูต่อเลย สิ่งที่สำคัญนอกจาก body แล้ว ล้อแม็กกับยาง
ครับ
เห็นไหมครับว่าเราจะเห็นว่าโอ้โหความอลังการของเขา
โอ้โห
ยางสามสิบเจ็ดนิ้ว สามสิบสามจุดห้า ยี่สิบสี่พูดง่ายว่าแม็กขอบยี่สิบสี่
ครับ
ยางขอบยี่สิบสี่ยางของแอมไทใช่ไหมฮะ
แอมไทยครับ
นะครับแอมไทยางสี่เส้นเท่าไหร่เดี๋ยวนะ
หกหมื่นเก้าไหม
หกหมื่นเก้าพัน บาท
<laughs> หกหมื่นเก้า
พูดง่ายยางก็ตีไว้ เจ็ดหมื่น
ครับ
นะครับ ส่วนที่เห็นหล่อๆเท่ๆเนี่ยโดดเด่นมาก
แม็ก
แม็ก ขอบ ยี่สิบสี่ นิ้ว
ครับ
นะครับถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ เก้าหมื่นแปดพัน
ประมาณเก้าหมื่นแปดพันใช่ครับ
อ่าถูกต้อง อ่า
ออฟเซ็ตลบเจ็ดสิบหกมั้งครับ
ฮอสไฮใช่ ยี่สิบสี่คูณสิบสี่
ใช่ครับ
ออฟเซ็ตลบเอ่อเจ็ดสิบหก
ใช่ครับ
โผล่ขึ้นมาเยอะเลยนะฮะเพราะนั่นเองเข้ากับซุ้มล้อรถนะครับเพราะฉะนั้นเอง หนึ่งแสนกับ เจ็ดหมื่น แสนเจ็ดแล้วนะครับ
แสนเจ็ดแล้วครับ
ต่อมาอีกเรื่องสำคัญมากๆ
ครับ นี่
ที่ต้องบอกว่า
ไฮไลท์เลย
เอ่อ เราแข่งรถอยู่เราทำออฟรถอยู่นะฮะ
ครับ
ช่วงล่างสำคัญมาก โช้คนะครับ ฮอตบิดนะครับ ฮอตบิดของเฮคีนะครับ
อืม
เซ็ตมาสำหรับล้อใหญ่เซ็ตขับไม่มีโครงไม่มีสายนะฮะไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปนะครับฮอตบิด sub tank ปรับแปดระดับนะครับชุดนี้สี่หมื่นเจ็ดพัน
อืม
บาท
โอ้โห
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ
อันนี้ยังไม่รวมสปริงใช่ไหมครับ
ยังไม่รวมสปริงสปริงเป็นของ เค เค วัน อีก แปดพัน บาท
โอ้โห ห้าหมื่นกว่า
นะครับเพราะฉะนั้นเองโช้คกับสปริง สี่หมื่นเจ็ดพัน บวกเท่าไหร่อ่ะบวก แปดพัน เป็นเท่าไหร่ ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าแล้วครับ
อ่าห้าหมื่นห้าพัน นะโช้คกับสปริง อีกชุดหนึ่งนะที่มีความสำคัญที่ทำให้รถขับดีคือที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือ
อ๋อ ชุดยก
ชุดยกของซัน สี่คูณสี่
อืม
Suspension
ครับ
ซันนี่ก็ถือว่าเอ่อเป็นค่ายชุดยกที่ทำมายาวนานมากนะครับถ้าผมจำไม่ผิดของเฮเซิร์ตนะเฮเซิร์ตเป็นคนที่ทำชุดยกในสนามแข่งออฟโรดตอนนั้นนะนอกจากชุดยกห้านิ้วแล้วนะฮะ
อืม
ก็ต้องมาเปลี่ยนคอม้าด้วยนะครับคอม้าที่เนี่ยเห็นไหมก็ยาวขึ้นนี่ของซันนะครับ ปั๊มของซันไปเลยเพราะฉะนั้นเองมุมล้อศูนย์ล้อต่างๆนะครับใส่ชุดยกเปลี่ยนคอม้าแล้วนี่คือให้ศูนย์ล้อตรงปกติ
โอ้
มุม camber มุม caster มุม toe in toe out นะครับได้มาตรฐานเหมือนเดิมมันก็เลยขับ
ครับ อืม ครับดีโอ้
ขับดี ศูนย์ไม่เสียและขับก็ไม่ต้องคุมรถเหมือนที่บอกนะฮะนี่มีส่วนสำคัญมากชุดยก
ครับ อืม
นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับ หลักๆแล้วนะครับนี่คือตัวแพงๆ
ครับ
ชุดยกของซัน สี่หมื่นเจ็ดพัน
สี่หมื่นพร้อมคอม้าใช่ไหมครับ
อ่ารวมรวมไปเสร็จ
อ๋อรวมคอม้าสี่หมื่นเจ็ดเป็น
ห้าแสนเจ็ด
ห้าแสนเจ็ดแล้วครับ
อ่าห้าแสนเจ็ดโอเคปีกย่อยเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ
โอ้โห
อ่าสิ่งหนึ่งนะรถสูงขึ้นมาทำยังไงนี่ต้องมีบันไดข้างครับ
นี่
นะครับบันไดของ e-board นะครับ นะครับบันได e-board ชุดนี้ สองหมื่นเก้าพัน เออก็ไม่แพงนะ
สามหมื่นแล้วครับ
เออก็ไม่แพงนะนะฮะวันนี้เราจะเน้นของแต่งเป็นหลักเลยนะครับ
ครับ
บันไดไฟฟ้านะฮะ e-board สองหมื่นเก้าพัน นอกเหนือจากนั้นแล้วก็จะมีนะครับเออจานเบรกฮะ
ทางด้านหน้าฮะ
เออข้างหลังเป็นดรัมเบรกข้างหลังเป็นดรัมเบรกไม่
เป็นดำฮะข้างหลังเป็นดำ
ไม่ได้แต่งข้างหลังครับเป็นเบรกเดิม
ใช่ครับ
แต่ข้างหน้านะครับเป็นดิสเบรกนะครับเปลี่ยนใหม่ของ Run Stop สามร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ
ครับ
ชุดนี้นะครับจานเบรกใหญ่ขึ้นนะ สองหมื่นสามพัน บาท นะครับรวมไปถึงผ้าเบรก Nexter Pro ชุดนี้สองพันเก้าร้อย
ครับ
บาท
อ๋อ
นะครับ
ผ้าเบรกสองพัน็เก้า
แล้วก แหลกหลังคาโอเคเนี่ย
อ่า
ชุดนี้ออกแบบเฉพาะเลยนะครับสำหรับ Ford เอ่อ Ranger รุ่นนี้ แหลกหลังคา หมื่นแปด พันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมไปถึงไฟด้านหน้าที่เป็นไฟกระพริบได้ด้วยนะครับ คือไฟบาร์ของ Steady นะฮะ ชุดนี้ หมื่นสี่พันห้า หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
โอ้โห
นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ อยู่ในห้องเครื่องนะฮะ มองไม่เห็น
ครับ
คือท่อ ท่อ ท่ออะไร ท่ออินเตอร์
ท่ออินเตอร์ครับ
พอรุ่นนี้นะฮะ อินเตอร์ชอบรั่ว
อ่า
ท่ออินเตอร์ของเฟกนะครับ
ครับ
สองพันหกร้อย โทษที สองพันหกร้อย บาท รวมไปถึงท่อ เอช เค เอส คันนี้นะครับ แต่งช่วงล่างมา ทำเครื่องมานะฮะ remap กล่องด้วยนะ คันนี้ remap กล่อง remap กล่องนี้ แปดพันบาทนะครับ
แปดพันบาทครับ
เพิ่มแรงม้าขึ้นเท่าไหร่นะพี่กันต่อ
สามสิบ ตัวครับ จากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ standard ตอนนี้เพิ่มอีกเก้า เอ่อ สามสิบ ตัวเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
ร้อยเก้าสิบ แรงม้าเกือบเท่า สามจุดสอง เลย
เครื่อง สองพันสอง
นะครับอันนี้ขึ้น dyno test แล้ว
ได้แล้วครับ ขึ้นแรงเรียบร้อยครับ
อ่าพี่อ่าพี่ป๊อปทดสอบให้เรียบร้อย
พี่ป๊อปจัดการเลย
อีกจุดหนึ่งท้ายรถที่เราเห็นนะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ
อ๋อ
กันชนหลังนะครับ กันชนหลัง ที ที เอ็น เวอร์ชันหนึ่งนะฮะ แปดพันห้าร้อย บาท เพิ่มความดุดันนะฮะ
อ๋อ
กันชนหลังมันเขาจะมีเหลี่ยม มีรู มีไฟสปอตไลท์ด้านหลังเลยนะ
ครับ เซ็นเซอร์ยังอยู่
เออ
เซ็นเซอร์ถอยยังมีให้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่เนี่ยผมว่ามัน เดี๋ยวนะ น่าจะซื้อต่างหากนะ ไม่มีในใบเนี่ย แสดงเขาลงไม่ครบนะนี่ไฟสปอตไลท์นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ไฟสปอตไลท์ก็มีข้างหลังด้วย เวลาถอยก็จะมีไฟเพิ่มนะครับ
อืม
ท่อ เอช เค เอส นะ ไฟท่อ เอช เค เอส นะครับ มันเองอีกอ๋อเนี่ยชุด body kit เขามีมาตั้งแต่ บางโคลนด้านหน้า
ครับ
บางโคลนด้านหลัง รวมไปถึงฝาท้ายด้วยนะครับเพราะให้มันเข้ากันไง
ฝาท้ายอ๋อ
เพราะเห็นไหมให้มัน
ครับ
ให้มันหนาขึ้น
โอ้แต่ว่ามุมมองของกล้องเวลาเราถอยไม่บังเลยนะครับ
เออเนาะเราเราสังเกตว่ามุมมุมกล้องถอยไม่ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับ
อ่าใช่ครับมุมนี้ ใช่ครับ แสดงว่าเขาก็ออกแบบมาได้ดีครับ
เขาทำมาดีเลย พูดง่ายว่ามันเป็นชุด body kit ที่เอามาปุ๊บจับน็อตใส่เลย
ใส่ได้เลยครับอืม
ไม่ต้องไปหล่อใหม่เจาะใหม่ยึดใหม่เพราะนั้นนี่พอดีเป๊ะเลยนะครับ
พอดีเลย <laughs> ครับ อืม
นี่คือ ภาพโดยรวมทั้งหมด
ครับ
นะครับ ภาพเอออีกอันนึงลืมบอกไปสติกเกอร์
อ๋อ
ผมไล่ ผมไล่ครบเลยว่าเป็นสติกเกอร์
อ่า
สติกเกอร์อีกเอ่อ สี่พัน บาท
อ๋อ นะครับสติกเกอร์
สติกเกอร์สี่พัน
ตัดกันสวยเลยนะฮะ สีขาวกับสีดำที่เป็นดำ รู้สึกดำเป็นดำด้านนะ ของสำนัก
ครับ
Raw Modify by Team Thailand
แจ้งมาด้วยว่า by ล็อบเอ่อ Modify Team Thailand
นะครับ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับเออมีของแถมหนึ่งรายการนะให้ดูก่อนของแถมอันนี้เขาแถมให้นะ
อ๋อของแถมตรงนี้
ซื้อเขาเยอะเขาแถมให้นะฮะไอ้นี่กระจกนะครับ นะฮะนี่กระจก อ่า
ดึงเข้าดึงออกได้ปรับไฟฟ้าได้นะตัวนี้
ดึงเข้าดึงออกได้นะครับ อ่าปรับไฟฟ้าด้วยปรับข้างบนกองขับแล้วนะฮะนี่ปรับได้แต่ข้างล่างนี้ปรับไม่ได้นะฮะข้างล่างข้างบนปรับไฟฟ้านะครับ
อ่า ปรับไฟฟ้า ครับ
ทุกอย่างให้มาครบหมดเลย รวมเบ็ดเสร็จสารตะแล้วนะครับ กับค่าแต่งคันนี้เดี๋ยวนะฮะ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อย บาท
โอ้โห เกือบหกแสนบาท
ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดร้อย บาท เพราะฉะนั้นเองเนี่ยว่าทำไมคันนี้แต่ง หกแสน มีอะไรบ้าง
อ่า
นะครับ ก็ นี่แหละรายการทั้งหมดที่พูดให้ฟัง
ครับ นะฮะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่อยากจะบอกเพื่อนๆวันนี้คือว่ารถคันนี้เมื่อแต่งแล้ว
ครับ จะเป็นยังไง
เมื่อแต่งแล้ว
ครับ
feeling ในการขับจะเป็นยังไงล้อใหญ่ขึ้นหน้ายางกว้างขึ้นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูแต่บอกเลยว่าคันนี้นะให้การต่อนะ
ครับ ฮะ อ่าได้ ครับ
รถคันนี้ ทำมาหกแสนบาท
ครับ
ค่าตัวรถอีกประมาณล้านหนึ่ง
ครับ
หนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับไม่ต้องรอนะครับ
ไม่ต้องรอฮะ
มีตังค์ได้ขับได้เลยและอยากให้รู้ว่าขับดีไม่อยากให้มาหลอกต้องบอกว่าขับประทับใจมากช่วง
ใช่ครับ <laughs> ไปลองแล้วครับไปลองแล้ว
ไปลองมาแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีมาเก็บคลิปใหม่ให้ให้ดูในรายละเอียดเพิ่มเติมว่าสิ่งที่เราต้องการนำเสนอพี่น้องมีอะไรบ้าง
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ท่านใดสนใจนะฮะรถที่เป็น F หนึ่งห้าศูนย์ ตกแต่งสวยๆลงตัวอย่างนี้และที่สำคัญคือไม่ใช่หล่ออย่างเดียวใช้งานจริงได้ด้วย
ครับ ใช้งานจริงได้ครับ
ครับถ้าท่านใดสนใจนะฮะอยากจะเป็นเจ้าของ
ครับ
พลาดจากคันก่อนที่เป็น เอเวอเรสต์แต่ง F หนึ่งห้าศูนย์ มีหลายคนถามผมมาคุยกันต่ออยากได้
ครับ
F หนึ่งห้าศูนย์ นะวันนี้ถ้าท่านสนใจนะอยากเป็นเจ้าของไม่ต้องไปรอ
ฮะ ไม่ต้องรอสามเดือนแล้วฮะครับ
สามเดือนนะ นะจากค่าย loftmodify อย่างน้อยนะตอนนี้เห็นเขาบอกว่าพี่ป้อบอกว่าตอนนี้สามเดือนก็ให้คำตอบไม่ได้เพราะของจากอเมริกามาไม่ทัน
ครับ ใช่ครับ แล้วก็มีรอคิวไว้อยู่ด้วยตอนนี้น่าจะเกือบสี่สิบคิวได้ยินว่านะแต่ก็รอคิวคือก็ยังไม่รู้ว่าของในคิวแรกๆเนี่ยจะได้ตอนไหนเพราะฉะนั้นสามเดือนอาจจะได้แค่ได้ของคิวแรกๆถ้าเราไปจองสุดท้ายก็อาจจะนานกว่านั้นอีกครับ
ครับ ครับ และที่สำคัญเพื่อการต่อทำมานี่ผมดูว่าไม่ว่าจะเป็นดอกยางแล้วแต่นี่วิ่งได้ถึง
ครับ โอ้
ร้อยโลหรือเปล่ายังไม่รู้เนี่ย
พี่ป๊อปแต่งมาพี่ป๊อปบอกเอาไปจอดแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ล้างแค่นั้นนะแล้วก็ขึ้นสไลด์มาเลยนะฮะอันนี้ขึ้นสไลด์จากจากกรุงเทพมาที่อุบลเลยฮะยิงตรงมาเลยพี่ป๊อปบอกว่า
เอานะเอาตรงๆทีนี้จะขายเท่าไหร่เพื่อการต่อแจ้งราคา
เหมามาเลย อ้าวนะครับ ราคาอย่างที่บอกไปแล้วนะครับสุทธิของราคารถเอารวมของแต่งหนึ่งล้านหกแสนบาท วันนี้ไม่ต้องรอครับราคาพิเศษที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับคันนี้นะฮะให้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ
หนึ่ง้ล้านทอนมีทอนเอาอย่างนี้ดีกว่า
หนึ่งล้านทอนบาทหนึ่ง
<laughs> ทอนบาทนึง
ตั้งใจเลยนะตั้งใจเลขเก้า
เอาเลยเก้าครับพี่บอกว่าเอานะชื่อพี่นายหน่อยใช่ครับ
เลขเก้าเลยนะฮะเลขสวยเลขมงคลเลยนะ ครับ ถ้าสนใจนะฮะอยากจะเป็นเจ้าของซื้อผ่อนได้ไหมพี่การต่อคันนี้
ซื้อผ่อนได้ครับเพราะว่าจัดไฟแนนซ์ได้ปกติรถไม่ได้มีการดัดแปลงตัวเครื่องยนต์หรือแชสซีช่วงล่างอะไรต่างๆนะครับมีแค่การดัดแปลงในส่วนของภายนอกแล้วก็ชุดยกช่วงล่างซึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำการลงเล่มทะเบียนให้ในหน้าสิบแปดสามารถขับได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
อืม โอเค แจ้งลงทะเบียนถูกต้องว่ายกสูงได้รับความปลอดภัยวิศวกรรับรองในความปลอดภัยให้สามารถซื้อไปโอนต่อได้
ถูกต้องครับ วิศวกรรับรองใช่ครับ โอนได้แน่นอนนะ
อ่าโอเคสบายใจนะครับลูกค้าถ้าจะซื้อติดต่อได้เบอร์ไหน
ครับ อ่ะฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับฝากเบอร์ผมไว้เลยนะศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยนะครับสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามเงื่อนไขต่างๆในการเช่าซื้อในการออกรถนะครับก็ต้องบอกว่า ไม่ได้มีมาบ่อย แล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาอีกนะถ้าพลาดคันนี้ไปนะครับหลายคันที่พลาด Ford Everest F หนึ่งห้าศูนย์ คันก่อนนะครับที่ทางถามกันอยู่นะในคลิปผมยังเห็นมีเขาเรียกว่าเป็น top view เลยนะครับตอนนั้นก็คันนี้มาให้ชมแล้วนะครับมาถึงอุบลแล้วนะฮะ
มีตังค์ไม่ต้องรอได้ครับแน่นอนนะฮะ
<laughs> ครับผมก็ต้องฝากไว้นะครับฝากไว้ใครที่ท่านใดที่ติดตามนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์กับเราในทุกๆคลิปนะครับมีรถใหม่ๆมีรถสวยๆอย่างนี้มาให้ชมในทุกๆวันนะครับวันนี้ก็ต้องขอนะฮะขอบพระคุณคุณมงคลนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรตินะครับต้องบอกว่าสละเวลานะครับช่วงนี้ว่างเว้นภารกิจก็มาแนะนำรถสวยๆให้ได้ชมกันเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงของการทดสอบขับว่าคันนี้จะขับดีและเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามกันครับ
เดี๋ยวขอลองดูอัตราเร่งหน่อยสิเครื่องยนต์ สองพันสอง เป็นไงบ้าง ก็ไม่ขี้เหร่นะ ก็ไม่ขี้เหร่ เพราะว่ารถที่ใส่ล้อใหญ่ ขยายฐานล้อให้กว้างขึ้น ยกสูงขึ้น ทัศนวิสัยในการขับขี่จะเป็นยังไง อ่า รถตัดหน้าพอดีเลยลองเบรกก็โอเคนะ ก็ไม่รู้สึกว่ามัน มันมันมันอ่อน
อืม
แต่เกียร์เองเดี๋ยวนะเกียร์สามไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะเกียร์สองก็แรงใช้ได้
อ่า
เพราะว่าเราไป remap มา ทุกวันนี้เทคโนโลยีใหม่ก็ดีว่า เราไม่ต้องใส่กล่องเพิ่มไม่ต้องพ่วงกล่อง
อืม
ใส่ remap เพิ่มแรงม้านะครับในอัตราเร่ง
ครับ
ผมจะลองเลย ย่านความเร็วที่สูงๆนิดนึง เข้าโค้งด้วยอัตราเร่งใช้ได้คือการต่อไม่รู้สึกว่าเวลาเรา
ครับ
ยกรถสูงขึ้นแล้วมีอาการโคลงหรือมีอาการเซให้เห็นไอ้นี่ยังไม่เห็นอาการนั้น
อืม
เดี๋ยวลองเข้าโค้งดู โค้งห้วยคุ้มนะฮะโค้งนี้ปราบเซียนพอสมควรนะฮะความเร็วสูงๆเก็บมาเยอะแล้วแถวนี้
<laughs>
อ่า ผมลองเข้าโค้งนะฮะโค้งถือว่า ค่อนข้างจะโค้งเยอะพอสมควร เส้นไปอำนาจเจริญ เออใช้ได้นะ
อืม
นิ่งเลย
ไม่โยนไม่โยน
ถามว่านิ่งเพราะอะไรเพราะว่าช่วงล่างที่เซตใหม่
ครับ
โช้คฮอตบิทเออ
ฮอตบิทครับ
ฮอตบิท sub tank แปดระดับเอาอยู่เลยเพราะฮอตบิทเขาขึ้นชื่อในเรื่องของ
<laughs> ครับ
เอ่อเซต น้ำหนัก ให้พอดีเพราะอย่างรถแข่งที่ผมใช้อยู่ก็ใช้ฮอตบิทนี่แหละนะครับ
อืม
พูดง่ายว่าในสนามแข่งเองเนี่ยถ้าในสไตล์ออฟโรดเนี่ย ผมว่าถ้าโช้คของบ้านเราเองเนี่ยฮอตบิทเนี่ยสู้โช้คแพงๆจาก ต่างประเทศสบายเลย อ่าดีนะฮะเห็นไหมเราวิ่งความเร็วอยู่ร้อยหนึ่ง
อืม โอ้
ร้อยหนึ่งแต่ผมไม่ได้เซตไอเนี้ยว่าไม่ปกติไหมนะ
ครับ
กับถ้าเซตกับโทรศัพท์ก็จะรู้ว่าความเร็วตอนนี้อยู่เท่าไหร่แต่ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับเข็มหน้าปัดนิ่งไม่มี ไม่มีสะบัดไม่มีสั่นเลยเลยนะครับ
อืม
เพราะว่ายางเพิ่งเปลี่ยนมาไง
อืมอืม
แม็กกับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยแม็กขอบยี่สิบสี่นิ้ว
ครับ
เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ เดี๋ยวผมจะลองเซตดูว่าความเร็ว ความเร็วมันปกติไหมนะ เดี๋ยวนะ ผมดูกับความเร็วร้อยสองโอ้ ไม่มันแข็งเนี่ย
อ๋อ
ก็ว่าอยู่ครับ
มันแค่เก้า
เออ
เก้าสิบห้า
เออทำไมทำไมเราวิ่งร้อยหนึ่งทำไมมันรู้สึกมันเร็วจัง เพราะตอนนี้ความเร็วร้อยสอง ร้อยสามนะครับ
อืม
ตามตาม จี พี เอส ในโทรศัพท์นะครับ แต่ว่าในหน้าปัดรถอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ
อืม
เก้าสิบ แต่นี่ร้อย ร้อยนิดๆอ่า เพราะฉะนั้นไมล์จะแข็งอยู่นิดนึงนะครับพวกนี้ถ้าวิ่งร้อยนะครับเร็วจริงก็น่าจะประมาณร้อยยี่สิบประมาณเนี้ย
ยังไม่ถือว่าดังใช่ไหมครับพี่นาย
ไม่ดังไม่ดัง นี่ถือว่าใช้ได้เลย
ยัง
ประมาณ ประมาณ บี เอฟ บี เอฟ คูลิด บี เอฟ คูลิดมัทเทเลน
อืม
สองพันสอง เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ ไม่มีอาการอืดอาด ให้เห็นนะครับ อัตราเร่งก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่ชอบเรื่องทัศนวิสัยนี่ชอบของ Ford เพราะโล่ง นะครับ เสาเสาหน้าในเสา A นี่รู้สึก
อืม
รู้สึกโล่งนะฮะ แล้วได้มากระจกใหญ่กระจก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์
อืม
นะที่ตำแหน่งมันสูงขึ้นมานะ มันทำให้รู้สึกว่ามันมันมันมอง มันมองเห็นรถรอบคันนะ ปรับสูงขึ้นนิดนึงนะครับ รวมไปถึงด้านหลังด้วย เพราะกระจกบานกว้างมาก
อืม
นี่เหมือนรถไม่ได้ยก เหมือนรถไม่ได้แต่งอะไรเลย
อืม
นะครับ แต่ฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าซอยดู
ไม่รู้สึกอืดเลย
ความอืดไม่มี
ไม่เหมือนสองจุดสองทั่วไปเลย
มารู้สึกอาจจะวิ่งดี
ขนาดยกขนาดเนี้ย
จะวิ่งดีกับรถ standard ด้วยซ้ำไปนะ
อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวพาเข้าซอยนิดนึง ซอยที่เป็นหลุม เพราะเราขับถนนที่เป็นทางลาดยาง เอาทางหลุมนิดนึงว่า มีเสียงดังก๊อกแก๊กอะไรบ้างไหม แล้วก็
อืม
คอนกรีตที่มันต่อระดับของคอนกรีตอ่ะมันมีอาการให้เห็นยังไงบ้าง นิ่งมาก
นิ่งเลยฮะ
ไม่มีอาการไม่ไม่มีอาการ หนึ่งเสียงดัง ก๊อกแก๊กให้ให้ให้ได้ยินเนี่ยไม่มี
อืมครับ
สิ่งหนึ่งที่ที่รู้สึกว่ารถคันนี้ขับดีคือ เอ่อเวลาเราใส่ล้อใหญ่ๆล้อหน้ากว้างๆนะครับ รถมันจะเลื้อยคือเลื้อยมันจะดึงไปทางซ้ายดึงไปทางขวาอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับมันจะไวใช่ไหมฮะ
อ่าล้อมันจะไหวเราจะขับยากเราขับเราต้องมาคุมพวงมาลัยเราต้องจับพวงมาลัยไว้นิ่งๆไม่งั้นนะ
อืม อืม เออ
รถมันจะเลื้อยไปข้างๆ
อ๋ออ๋อ
ไม่ว่าซ้ายหรือขวาถนนเอียงนะมันก็จะไปทางนั้นไง
ครับ อารมณ์นี้เหมือนมีในจิ๊บเชลกีเลย
อืม
<laughs> ในจิ๊บเชลกีบ่อยๆอ่า
รถล้อใหญ่อ๋อเชอร์กีมันจะโยกมันจะโยกโยก
ใช่ใช่ครับมันจะไปวิบแวบแวบ
โยกโยกซ้ายโยกขวาอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับแต่ว่าล้อใหญ่ๆล้อกว้างส่วนใหญ่เวลาขับปุ๊บเนี่ยหน้ายางที่มันสัมผัสถนนเยอะมันจะดึงรถไป
อืม
แต่คันนี้ไม่มีอาการเนี้ย
เหมือนขับรถปกติเลยเนาะ
เออมันขับปกติ
ผมไม่รู้สึกว่าไม่ได้นิ่งเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนเอเวอเรสต์เหมือนกันนะเอเวอเรสต์คันก่อนที่ขายไปเนี่ยที่แต่งสไตล์
เออครับ ครับ
เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่า
สำนักเดียวกัน
หนึ่งอ่ะรถเองเนี่ยรถ Ford เองเนี่ยเขาเขาเขาทำมาดีนะอย่างที่สองคือการเซ็ตช่วงล่าง การใส่อุปกรณ์ต่างๆที่เขาทำมานะ ที่เขาทำมาเขาเซ็ตมาดี โช้คโช้คเขาเขาเซ็ตมาพอดีแข็งพอดี
อืม ครับ
ไม่นิ่มเกินไปหรือไม่
ถ้านิ่มกว่านี้ไม่ไหวแน่เลย
อ่าถ้านิ่มมันก็จะ
<laughs> น่าจะย้วยเลย
นิ่มมันก็จะ มันก็จะโยนไง
ครับ
ถ้าแข็งมากมันก็จะกระด้าง แต่ตัวนี้เขาเซ็ตมาดี
อืม
นอกจากโช้คของ Hotbit แล้วสปริงสปริงก็มีส่วนสำคัญ
อ่าสปริงของคอน
นี่เขาใช้สปริงของ เค เค วัน
เค เค วัน ใช่ครับ
เค เค วัน สปริงชุดหนึ่งก็ประมาณ แปดพัน บาท
อืม
สปริงก็พอๆกันแหละไม่ว่าจะเป็น Iron Man เอ อาร์ บี ก็ไม่ต่างกันหรอก ทีจี
ครับ
เอ็ม ก็แล้วแต่เพียงแต่ว่าเซตค่าให้พอดีกับรถเพราะฉะนั้นการเซตรถ
ครับ
มันก็เลยมีผลในเรื่องการขับขี่ บางคนบอกว่าแข็งไปบางคนบอกว่านิ่มไปอย่างเงี้ยซึ่งความชอบสไตล์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนชอบแข็งๆเข้าโค้งมันถึงจะเกาะถนนดีอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม อ่า
แต่พอตัวเนี้ยเขาเซตมาได้พอดี ไม่แข็งไม่นิ่ม ผมชอบ feeling นี้
อื ม
ขับแล้วตึงๆเข้าโค้งไม่มีเซ
อืม
ถึงบอกว่าเราเข้าโค้งห้วยคุ้มเนี่ยเป็นร้อย
ครับ
ปกติรถเตี้ยเรารถ standard เราเข้าร้อยเราก็ว่ามันเร็วเลยนะไอ้นี่เราก็ขับได้ปกติ
<laughs> เร็วเร็ว อันนี้มันขับเหมือน
ไปหนึ่ง
standard เลยครับเมื่อกี้
อ่าขับมัน standard หลายๆคนนะเมื่อกี้ผมผมก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยบอกว่ารถล้อใหญ่ขับดีไหม
ครับ อ่า
อาจจะไม่เคลียร์นะ
ครับ
ว่าผมจะไม่ได้อธิบายให้ฟังว่า
อ่า
ผมว่ารถที่ใส่ล้อใหญ่อย่างนี้
ครับ
นะครับนะกว้างอย่างนี้นะครับต้องบอกเลย feeling ความรู้สึกเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากรถ standard เลย
อ๋อ
ด้วยหนึ่ง ช่วงล่างโช้คสปริงที่เซตมาชุดยกที่ยกขึ้นแล้วปรับมุมองศาได้เป็นอย่างดีนะครับเวลาขับก็เลยไม่เลื้อยหน้าเลื้อยหลังนะครับถึงบอกว่าอยากให้มาลองขับ
ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเองความเชื่อที่บอกว่ารถที่ใส่ล้อใหญ่รถที่ใส่ล้อกว้างแล้วขับจะรถจะเลื้อยรถจะ
อ่า
ขับไม่ดี
ครับ
ต้องบอกเลยว่าความคิดนั้นจะเปลี่ยนไป
ครับ
ถ้าได้มาลองขับคันนี้
โอ้โหนะฮะนี่
นะครับเพราะฉะนั้นเองนะครับสนใจ รถสไตล์อย่างนี้แต่งแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้
ครับ
โอเคนะครับ
ครับผมนั่นแหละฮะ นี่คือการคำยืนยันนะครับเพราะว่าได้ลองขับเองแล้วก็เลยมั่นใจได้นะครับเพราะส่วนตัวเองผมก็เคยขับรถที่เป็นยกสูงประมาณนี้เหมือนกันนะครับแล้วมีความรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจแล้วก็มันไวนะฮะมันไวต่อเขาเรียกว่าพวงมาลัยมันไวนิดนึงนะครับแต่คันนี้นะครับอย่างที่คุณมงคลแจ้งให้ทราบนะครับว่าไม่มีอาการนั้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเองใครที่สนใจก็เรียนเชิญนะฮะแวะมาชมตัวจริงได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับ
วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ